คำแนะนำสำหรับบัตรแนะนำตัว แผ่นพับ ใบปลิว เพื่อการหาเสียงเลือกตั้ง ในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น บัตรแนะนำตัว แผ่นพับ และใบปลิว เป็นสิ่งที่ผู้สมัครสามารถนำมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง หรือสร้างคะแนนนิยมให้แก่ตนเอง ซึ่งในการดำเนินการนั้น จะต้องมิให้เป็นการฝ่าฝืนระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อไปนี้คือคำแนะนำสำหรับบัตรแนะนำตัว แผ่นพับ ใบปลิว เพื่อการหาเสียงเลือกตั้ง หนึ่ง การจัดทำ ต้องระบุชื่อตัว ชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิต จำนวน และวันเดือนปีที่ผลิตไว้อย่างชัดเจน สอง ไม่แจกจ่ายด้วยวิธีการวางหรือโปรยในที่สาธารณะ สาม ไม่นำข้อความที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง สี่ ไม่ใช้ข้อความหรือภาษาที่ก่อให้เกิดการปลุกระดม ก่อให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ ห้า ถ้ามีการนำชื่อของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง คติพจน์ คำขวัญ มาใช้ ต้องมีหนังสือให้ความยินยอมจากพรรคการเมืองนั้น หก ถ้ามีการนำภาพบุคคลมาใช้ ต้องมีหนังสือให้ความยินยอมจากบุคคลนั้น เจ็ด ไม่นำแผ่นพับ ใบปลิว ไปติดบริเวณสถานที่ปิดประกาศหาเสียงเลือกตั้ง ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับบัตรแนะนำตัวแผ่นพับใบปลิว เพื่อการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวด เพลย์ลิสต์ การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ